สวัสดีครับกอล์ฟเพจมังสวิรัตินะครับผมวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับเรามาอยู่บนถนนเยาวราชบนถนนเส้นนี้เนี่ยมีร้านอาหารเจอยู่ร้านหนึ่งที่ห้ามพลาดนั่นก็คือร้านดอกบัวอาหารเพื่อสุขภาพครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมกันดูเลยนะครับว่าร้านอาหารเจดอกบัวร้านนี้เนี่ยรสชาติอาหารจะอร่อยขนาดไหนนะครับใครที่คิดว่าอาหารเจอาหารมังหาทานยากตามมาเลยครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในร้านอาหารเจดอกบัวแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าจะมีเมนูอะไรให้พวกเราเลือกสั่งได้มั่งนะครับโอเค <laughs> นะครับผมก็เมนูค่อนข้างเยอะนะครับดูไปตามแต่ละหน้าแล้วเนี่ยโอ้เราบอกว่าเราอยู่กันที่ภูเก็ตแต่ว่านอกจากอาหารใต้แล้วเนี่ยอาหารพวกตระกูลยำหรือน้ำตกส้มตำอะไรพวกนี้ก็ยังมีนะครับแกงคั่วหอยขมต้มโคล้งนะครับพวกตระกูลที่ต้องใช้เครื่องแกงต่างๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าคั่วกลิ้งนะครับของทานเล่นนะครับของทอดทอดมันอะไรพวกนี้ก็มีนะครับผมดูดูแล้วเนี่ยอาหารหลากหลายมากนะครับดูผ่านๆแล้วเนี่ยผมพอจะเลือกได้แล้วว่าจะสั่งอะไรดีนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าร้านอาหารเจดอกบัวนะครับจะมีอะไรมานำเสนอพวกเราทุกคนครับ และตอนนี้อาหารก็มาอยู่บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะทานเรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อไปฝากเพื่อนๆในเพจนะครับผมอืมอาหารหน้าตาน่าทานมากเลยครับ หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับก็ถึงเวลาชิมอาหารกันแล้วครับว่ารสชาติของร้านอาหารเจดอกบัวนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มทีละเมนูเลยดีกว่านะครับเริ่มจากปลาฉู่ฉี่นะครับผมราคา เก้าสิบห้าบาทนะครับลองมาชิมรสชาติของฉู่ฉี่รสชาติของพริกแกงนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับว่าเครื่องแกงเนี่ยจะจัดจ้านขนาดไหนแล้วก็รสชาติเนี่ยจะซึมเข้าไปในตัวปลาเจหรือเปล่านะครับ เครื่องแกงมีรสชาติที่เด่นมากครับผมหอมไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะครับส่วนตัวเนื้อปลาเจเนี่ยทำมาเป็นอย่างดีไม่ได้แข็งไม่ได้อะไรมากจนเกินไปนะฮะจานนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสปาเกตตี้เครื่องแกงหมูกรอบเจนะครับผมจานนี้ราคา เก้าสิบ บาทครับลองมาดูนะครับสำหรับเมนูสปาเกตตี้จานนี้นะครับว่ารสชาติของเครื่องแกงจะเป็นยังไงบ้างนะครับความเหนียวความนุ่มของเส้นสปาเกตตี้นะครับและสุดท้ายตัวหมูกรอบเจเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องลองมาชิมกันดูนะครับขอลองชิมจากตัวสปาเกตตี้และเครื่องแกงก่อนเลยละกันนะครับ ตัวเครื่องแกงนะครับของสปาเกตตี้เนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนกับเครื่องแกงของฉู่ฉี่นะฮะจะมีความจัดจ้านมีมีรสเค็มนำๆมีกลิ่นใบมะกรูดที่ลอยออกมาเลยนะฮะส่วนตัวเส้นสปาเกตตี้เองนะครับไม่ได้ลวกแบบแข็งหรือว่าอืดหรือว่านิ่มจนเกินไปนะครับกำลังเคี้ยวเพลินขอชิมหมูกรอบหน่อยแล้วกันนะครับว่าหมูกรอบเนี่ยจริงๆแล้วหมูกรอบเจเป็นยังไงนะครับ ตัวหมูกรอบเจตรงนี้เหมือนกับที่เขาเรียกว่าหมูสามชั้นเจนะครับถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นสีขาวกับส่วนที่เป็นตัวเนื้อนะครับสปาเกตตี้เครื่องแกงหมูกรอบเจนะครับผมรสชาติไม่ผิดหวังใครที่มาที่ร้านนี้เนี่ยสมควรสั่งเป็นอย่างยิ่งครับคั่วกลิ้งเห็ดแครงครับผมเมนูนี้เก้าสิบห้าบาทนะครับมาใต้ทั้งทีนะครับนอกจากพริกแกงต่างๆแล้วเนี่ยคั่วกลิ้งก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่จะพลาดไปไม่ได้เลยนะครับ อืมจานนี้ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปนะครับตามสไตล์คั่วกลิ้งเนี่ยกำลังดีนะครับส่วนตัวเห็ดเนี่ยผมเดาว่าน่าจะมีการไปผ่านน้ำมันรวนน้ำมันร้อนๆก่อนนะครับมีความหอมของเห็ดที่ผ่านน้ำมันเหมือนผ่านการทอดแล้วก็คลุกเคล้ากับตัวเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศต่างๆเนี่ยทานคู่กับผักสดรสชาติจะอร่อยมากครับข้าวผัดดอกบัวครับผมสำหรับเมนูสุดท้ายของเรานะครับถ้าผมดูจากเครื่องปรุงที่ใส่มาข้างในนะครับจะมีตัวแปะกล้วยนะครับมีเม็ดบัวนะฮะแล้วก็เป็นเดาว่าเขียวๆนี้น่าจะเป็นคะน้าครับผมแล้วก็มีแครอทครับดูรวมๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นข้าวห่อใบบัวนะฮะลองมาชิมกันดูเลยนะครับ อืม รสชาติไม่ผิดหวังมีความเป็นลักษณะเหมือนข้าวอบแบบนี้นะครับแล้วก็พริกไทยนะครับความหอมของข้าวที่ผ่านการผัดบนกระทะนะครับมีการคุมไฟดีมากเลยเมื่อสักครู่ไม่เห็นแต่ว่าเข้าไปเคี้ยวๆอยู่ในปากเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามีอะไรกรุบๆนิดนึงนะครับรากบัวแน่นอนนะครับผมสำหรับจานนี้นะครับมีความเป็นสมุนไพรด้วยทั้งแปะกล้วยเม็ดบัวรากบัวนะครับทานแล้วดีต่อสุขภาพนะครับผมสำหรับร้านอาหารเจดอกบัวนะครับทุกๆเมนูที่เราสั่งมานะครับอร่อยไม่ผิดหวังทุกเมนูเลยนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับถ้าแวะเวียนมาที่ภูเก็ตแนะนำเลยครับห้ามพลาดร้านนี้ครับผมถ้ามาไม่ถูกก็ดูใน Google Map เอาได้นะครับผมรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับโทรมาสอบถามวิธีการมาหรือวันเปิดปิดของร้านอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่โดยปกติแล้วเนี่ยร้านจะเปิด สิบโมงครึ่งปิด สองทุ่มครึ่งทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับเป็นวันหยุดครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับมื้อนี้นะครับผมขอตัวไป enjoy กับมื้ออาหารก่อนนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe like and share page และ channel มังสวิรัติของพวกเราด้วยนะครับ